สวัสดีค่ะ
พวกเรา
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
วันนี้เรามีธีมแต่งตัวกันด้วยนี่
สีชมพูนั่นแหละแต่ว่า
เราแบบ
ฉันกระตุก
ปากขวาปาก
ดีหรือไม่ดี
เมื่
อกี้โกหกอะไร
ปากขวาปากซ้ายเลย เราคุยกันว่าเฮ้ยเอาสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีขาวเหลือง
ใช่
เพราะว่าวันนี้เราต้องใช้ดวง
ไม่เราเอาชมพูมากดไว้
จริงเหรอวันนี้สีขาวไม่ได้เหรอ
ใช่วันนี้ขาวเหลืองกันเลยโอ้น้อย
อ
เป่ายิงฉุบกันเลยเธอ
เธอฉันขาวล่างขาวบนขนาดนี้ฉันไม่รอดแล้วแหละ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เธอฉันข่าวล่างข่าวบนขนาดนี้ฉันไม่รอดแล้วแหละ
Oh my god ได้คุณพี่คุณพี่หัวเราะอะไรกันคะ ปากกระตุกยังไม่หายเลยตอนเนี้ย
Sexy, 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 oh, oh, oh.